ยอดนักสืบม.ปลายคุโดชินิจิวันหนึ่งเขาต้องกลับกลายเป็นเด็กน้อยวัยประถมอย่างเอโดกาวะโคนันคุงเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้หรอกครับแต่สภาวะจำยอมที่ถูกคนร้ายชุดดำกรอกยาชนิดหนึ่งเข้าไปโชคดีที่ยังรอดชีวิตมาได้ถึงจะอยู่ในร่างเด็กแบบนี้แต่ก็ยังสามารถค้นหาความลับขององค์กรต่อและที่สำคัญไอ้ยาที่เขากินเข้าไปเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายมันคือยาอะไรจุดประสงค์เป็นอย่างไรแล้วถอนพิษได้ไหมไปรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนี้เลยครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับยา APTX 4869ข้อที่ 1 การเปิดตัวใน EP แรกเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดชื่อว่าตอนคดีฆาตกรรมบนรถไฟเหาะคุโดชินิจิโมริรันและตัวละครสำคัญอื่นๆได้เปิดตัวมาพร้อมกันหมดใน EP นี้ระหว่างที่ชินิจิและรันไปเที่ยวสวนสนุกนั่งรถไฟเหาะกันก็เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นและที่น่าสนใจคือบนรถไฟเหาะที่เป็นแถวยาวๆมีชายชุดดำ2คนร่วมขบวนไปด้วยเมื่อปิดคดีหาตัวคนร้ายได้แล้วชินิจิก็แอบไปเห็นการเจรจาของหนึ่งในชายชุดดำก็คือวอดก้าตอนนั้นยินก็มาที่ด้านหลังแล้วก็บอกชินิจิว่าเลิกเล่นเป็นนักสืบได้แล้ว จากนั้นเขาก็เอาไม้ฟาดเข้าไปเต็มๆแล้วก็กรอกยาพิษไปในปากของชินิจิ ซึ่งยินและวอดก้าก็ได้รู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้คือคุโดชินิจินักสืบม.ปลายชื่อดัง เพราะว่าเขาเองก็อยู่บนรถไฟเหาะตอนที่เกิดคดีด้วย ข้อที่ 2 ปฏิกิริยาสำหรับยาที่คุโดชินิจิโดนเข้าไปเนี่ยชื่อเต็มๆของมันคืออะโปท็อกซิน 4869 ซึ่งต่อจากนี้ผมจะขอเรียกสั้นๆว่า APTX 4869 เอ๊ะแล้วมันสั้นยังไงเนี่ยเอาน่าช่างเถอะเข้าเรื่องกันดีกว่านัยยะสำคัญของคำคำนี้หมายถึงยาที่ใช้ในการกระตุ้นการทำงานทำให้เกิดการอะพอพโทซิสหรือที่เรียกว่าการทำลายตัวเองของเซลล์โดยเจ้าอะพอพโทซิสเนี่ยแหละผมขอขยายความเพิ่มเติมให้นิดนึงว่ามันจะเกิดขึ้นกับเซลล์ที่เสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้เช่นการติดเชื้อไวรัสหรืออยู่ในสภาวะกดดันเป็นต้นนอกจากนี้ยา APTX 4869 ยังมีตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดเอนไซม์เทโลเมอเรสที่เป็นเหตุในการเพิ่มจำนวนของเซลล์ให้เร็วขึ้นด้วยก่อนที่จะเป็นคลิปวิทยาศาสตร์ไปมากกว่านี้นะขอข้ามไปที่ข้อมูลอื่นเลยดีกว่า ข้อที่ 3 เบื้องหลังตัวเลขในส่วนของรหัสตัวยานะฮะ 4869 เนี่ยเห็นเลขเยอะๆแบบนี้เขาไม่ได้หลับตาจิ้มกันมามั่วๆนะครับมันมีความหมายที่ซ่อนอยู่เหมือนกันเลขชุดนี้ครับเป็นคำคล้องจองของคำอ่านภาษาญี่ปุ่นของคำว่าเชอร์ล็อกโฮมซึ่งคำว่าเชอร์ล็อกในภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าเชโรกุคล้องกับตัวเลข 4 ก็คือชิ 8 คือฮัจิ 6 คือโรคุและ 9 คือคิวคนที่พอมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วอาจจะสงสัยว่าเราเคยได้ยินมาว่าเลข 4 อ่านว่าย่งไม่ใช่เหรอก็ท่องกันว่าอิจินิซันยงโกะแต่คำว่า 4 เนี่ยสามารถอ่านได้อีกแบบหนึ่งก็คือชินั่นเอง ข้อที่ 4 เป้าหมายโอเคหายงงกันไปกับตัวเลขแล้วนะครับมาต่อกันที่จุดประสงค์ของยา APTX 4869 กันเป้าหมายของมันคือทำหน้าที่เป็นยาพิษร้ายแรงครับสมาชิกจากองค์กรชุดดำอย่างยินเนี่ยเคยบอกว่าเมื่อได้ใช้ยาตัวนี้แล้วจะไม่สามารถตรวจพบสารตกค้างได้หรืออาจบ่งชี้ว่ามันมีโอกาสทิ้งร่องรอยไว้เพียงเล็กน้อยน้อยจนการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยหาไม่พบ ดังที่ไฮบาระไอกล่าวเอาไว้ครับผู้ที่โดนยาตัวนี้เข้าไปทุกอย่างจะหดเล็กลงกลายเป็นเด็กนะแต่ยังคงไว้ซึ่งระบบประสาทสมองสติสัมปชัญญะที่ยังเป็นวัยปกติหรือไม่ได้ถูกย้อนตามร่างกายไปด้วยอย่างที่บอกไปว่ายานี้มีจุดประสงค์เพื่อฆ่าครับและเมื่อพระเอกอย่างคุโดชินิจิได้ไปแอบรู้เรื่องการเจรจาของกลุ่มชุดดำเขาจึงถูกยินและวอดก้าบังคับให้กินยาพิษนี้โดยมีเจตนาเพื่อจะสังหารให้ตายไปอย่างเงียบๆจะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายอะไรอีกแต่มันกลับผิดแผนซะอย่างนั้นถ้าจะให้เท้าความไปถึงความเป็นมาของยานี้ก็ไม่ได้มีมานานนักและยังอยู่ในขั้นทดลองด้วยซ้ำโดยมิยาโนะอาซึชิและมิยาโนะเอเลนาสองนักวิทยาศาสตร์ที่ได้เข้าร่วมกับองค์กรชุดดำในฐานะนักวิจัยประมาณหลายเดือนก่อนมิยาโนะชิโฮะลูกสาวของพวกเขาจะเกิดทั้งสองได้มาพัฒนาโปรเจกต์ APTX 4869 พัฒนาก่อร่างสร้างตัวกันขึ้นมาแต่แล้วก็เกิดเหตุร้ายจนทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตก่อนวัยอันควรในเหตุเพลิงไหม้ห้องทดลองซึ่งก็ทำลายล้างงานวิจัยไปมากมายการวิจัยยาตัวนี้จึงหยุดชะงักแล้วก็จบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่โครงการก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ตัวยาของ APTX 4869 ในเวอร์ชันที่ผลิตโดยคู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์และเป็นเวอร์ชันเก่าแต่ก็ได้ถูกใช้เพื่อสังหารคนไปแล้วอย่างน้อย1คนเขาคือโคจิฮาเนดะที่ถูกฆาตกรรมไปเมื่อ17ปีก่อนและรวมอยู่ในรายชื่อ list เหยื่อ APTX ของชิโฮะด้วย ข้อที่ 5 การรับช่วงต่อ จากนั้นทางด้านมิยาโนะชิโฮะก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีให้รับช่วงต่อโครงการวิจัย APTX 4869 ของพ่อแม่ของเธอ ชิโฮะได้รับการสนับสนุนให้ไปเรียนที่อเมริกาก่อนที่จะกลับมาสู่ญี่ปุ่น ชิโฮะได้มารับงานต่อพัฒนายาตัวนี้จนถึงจุดหนึ่งที่เธอสังเกตได้ว่าหนูทดลองตัวหนึ่งเนี่ยสามารถกลับมาเป็นเด็กได้อีกครั้ง เธอก็เลยรับคำสั่งให้ทดสอบ APTX 4869 ในเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่ดีนะครับกับชายที่ชื่อว่านามาบุชิคิอิชิโร่ที่เคยทำงานเกี่ยวข้องกับองค์กรชุดดำมาก่อน ชิโฮได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเขาแต่นามาบุชิก็สามารถหลบหนีองค์กรไปได้ก่อนที่เธอจะทดสอบยากับเขา เพราะว่าตัวยานั้นก็ยังถือว่าไม่สมบูรณ์เมื่อได้ใช้กับคุโดชินิจินี่แหละครับจากที่หวังจะฆ่าก็เลยกลายเป็นเด็กแทนแหมไปคนละทางกันเลยนะเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเนื้อเรื่องต่างๆของเหล่าผู้คนที่ได้รับยาตัวนี้ขอเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกเอาไว้แฟนๆโคนันเนี่ยมาช่วยกันแชร์ช่วยกันคอมเมนต์ได้เลยครับไว้เดี๋ยวหาโอกาสทำเพิ่มเติมให้แน่นอน ข้อที่ 6 การคืนร่างเดิมกลับมาว่ากันที่เรื่องของยากันต่อนะครับตลอดทั้งเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันก็มีหลายเคสครับที่ยา APTX ถูกล้างไปชั่วคราวนะฮะเราก็จะได้เห็นทั้งชินิจิและชิโฮะคืนร่างเดิมพูดแบบนี้ฟังดูเหมือนการ์ตูนต่อสู้เลยเอาใหม่เรียกว่ากลับสู่รูปแบบอายุที่แท้จริงของพวกเขาดีกว่าโดยสารสำคัญที่เป็นตัวตั้งต้นในการแก้พิษของ APTX นั้นอยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับมันคือส่วนประกอบที่พบในเหล้าขาวแบบนี้มาซอยบ้านผมนี่ได้คืนร่างกันทุกวันแน่ๆเฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นสินี่เป็นเหล้าขาวจีนหรือที่เรียกกันว่าไปการเอ๋อที่เป็นส่วนประกอบใน การช่วยเพิ่มความเร็วในการเพิ่มจำนวนเซลล์ แต่น่าเสียดายครับผลนั้นไม่ได้อยู่ถาวร มันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น และยังมีข้อแม้อีกว่า การใช้เหล้าขาวจีนไปการเอ๋อในการถอนพิษ เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้ที่รับยาเนี่ยมีไข้ปวดหัวตัวร้อนก่อนเท่านั้น ซึ่งพอไอจังได้รู้ถึงข้อมูลนี้ครับ เธอก็ได้ทำการสกัดสารดังกล่าวมาจากเหล้าขาวจีนนะพร้อมด้วยเชื้อไข้หวัดนะและทำเป็นยาแก้พิษพิเศษ ซึ่งสามารถถอนพิษได้จริง แต่ก็อยู่เพียงชั่วขณะเดียวเหมือนเดิม ยังดีว่าออกฤทธิ์อยู่นานกว่าการใช้เหล้าขาวจีนโดยตรง ข้อที่ 7 ยาถอนพิษ เป็นตัวต้นแบบนะที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Prototype Antidote การเปลี่ยนแปลงของร่างกายจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่กินยาถอนพิษเข้าไป และมันจะไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆในช่วงเวลาที่ยาออกฤทธิ์ซึ่งจะครอบคลุมเวลาเต็มที่ประมาณ 24 ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อยาแก้พิษเริ่มหมดฤทธิ์ผู้ใช้จะรู้สึกเป็นไข้เหงื่อออกมากและมีอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลันมีความเจ็บปวดใจสั่นถึงกระนั้นยาแก้พิษตัวนี้ก็เป็นเพียงตัวต้นแบบของการทดลองยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ดีนักโคนันเคยตั้งข้อสังเกตครับว่าหรือปริมาณเหล้าขาวจีนไปการเอ๋อมันจะน้อยเกินไปในส่วนผสม แต่ไอจังก็บอกว่าไม่เกี่ยวกัน แค่ว่าต้องใช้ข้อมูลจริงๆจาก APTX 4869 มาพัฒนาและวิจัยยาแก้พิษต่อถึงจะเห็นผลที่ถูกต้อง ซึ่งความลับที่เกี่ยวข้องกับยาตัวนี้ยังมีอยู่อีกมากมายครับ และบ้างก็ยังโยงไปถึงองค์กรชุดดำในหลายกรณี มีแผ่นดิสก์อยู่แผ่นหนึ่งครับที่เก็บความลับสำคัญเอาไว้ ตัวอย่างเช่น ชื่อจริงของสมาชิกในองค์กรที่อยู่จริงๆของสมาชิกในองค์กร codename ต่างๆ รายชื่อของคนที่ได้ร่วมสมทบทุนในโปรเจกต์วิจัยตัวยา APTX 4869 ซึ่งไฮบาระไอได้เคยก๊อปปี้ข้อมูลทั้งหมดมาจากพิสโก้แล้วครับ แต่บอกโคนันไปว่าแผ่นดิสเสียหายจากการถูกไฟไหม้ จึงอาจมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลและน่าสงสัยว่า หรือไอจังจะพัฒนายาแก้พิษจนสำเร็จไปแล้วเพียงแค่ยังไม่อยากใช้ในตอนนี้เท่านั้น ข้อที่ 8 จุดประสงค์อื่นๆ และมันยังไม่หมดแค่นี้นะครับสำหรับข้อมูลของตัวยา เพราะว่ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยว่าเดิมทียาตัวนี้ไว้ใช้ฆ่าคนอย่างที่บอกไป แต่เมื่อชิโฮมารับช่วงต่อการพัฒนายาต่อจากพ่อแม่ของเธอแล้ว เธอบอกเลยครับว่าเจตนาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำยาพิษ นี่จึงอาจเป็นเหตุให้การปรับปรุงยาตัวนี้เปลี่ยนไปในทิศทางใหม่ ซึ่งตัวเลข 4869 ที่เราบอกว่าเป็นโค้ดลับมาจากเชอร์ล็อกโฮมแล้ว นอกจากนี้ยังมีความหมายในการเล่นคำหมายถึงยอดนักสืบผู้ล้มเหลว เพื่อสะท้อนไปถึงตัวยาที่ไม่สำเร็จลุล่วง หรือแท้จริงแล้วยังมีจุดประสงค์อื่นๆอยู่ด้วย จากข้อมูลครับความเป็นไปได้อีกประการหนึ่งเป้าหมายของ APTX 4869 จริงๆอาจจะเป็นการพัฒนาวิธีการบำบัดร่างกาย ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้เป็นอมตะหยุดหรือฟื้นฟูผลกระทบของความชรา หรือยืดอายุขัยของมนุษย์นี่เริ่มจะออกแนวตัวร้ายยึดครองโลกซะแล้วนะเนี่ยแต่นั่นแหละครับมันก็เป็นจุดประสงค์ลับๆที่มีการอ้างอิงจากคำพูดของตัวละครต่างๆ รวมถึงผู้ผลิตยาที่รับช่วงมาต่ออย่างชิโฮเองตามคำอธิบายของเธอเกี่ยวกับ APTX 4869 ยานี้กระตุ้นเทโลเมอเรสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สามารถเพิ่มจำนวนครั้งที่เซลล์แบ่งตัวได้และส่งผลต่ออายุขัยของเซลล์และศักยภาพในการแพร่พันธุ์เป้าหมายของการดำเนินการนี้อาจจะทำให้เซลล์ที่ไม่ใช่ระบบประสาททั้งหมดกลับคืนสู่สภาวะอ่อนเยาว์ความอ่อนเยาว์ที่ผิดธรรมชาติของเวอร์มอตจึงอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งครับให้สันนิษฐานบ่งชี้ไปว่าองค์กรชุดดำอาจจะมีส่วนร่วมในการวิจัยและทดลองเกี่ยวกับการยืดอายุขัยในโปรเจกต์นี้หรือการหยุดยั้งความแก่ชรารวมถึงการฟื้นฟูร่างกายของยาตัวนี้ด้วยแต่ทางด้านของอาจารย์อาโอยามะโกโชผู้เขียนเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งแล้วว่าเป้าหมายขององค์กรชุดดำนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับความเป็นอมตะแต่อย่างใดอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งนะครับแหมเยอะจังเลยก็แน่ละเพราะว่าจุดประสงค์มันยังคลุมเครืออยู่ดังนั้นจึงมีการคาดเดาออกมาเยอะแยะสมกับเป็นการ์ตูนนักสืบซะหน่อยโดยในข้อนี้ครับอ้างถึงคำพูดหนึ่งของชิโฮะตอนที่เธอเป็นไฮบาระไอแล้วนะครับในหนังสือการ์ตูนเล่มที่39ไฟล์ 2-4 หรือในอนิเมะตอนที่ 337-338 ชื่อตอนว่าตุ๊กตาฮินะกลางแสงสนธยาฉากหนึ่งครับเอโดงาวะโคนันได้ถามไฮบาระไอว่ายานี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่เธอตอบกลับไปเลยบอกว่าเอาไว้คืนชีพคนตายนี่จึงอาจเป็นการบอกใบ้อะไรบางอย่างถึงผู้นำขององค์กรชุดดำก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน และข้อ 9 Silver Bullet สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับก่อนที่พ่อแม่ของไอจังจะเสียชีวิตไปนะพวกเขายังเคยกล่าวถึง Silver Bullet ครับไม่ชัดเจนว่า Silver Bullet เนี่ยเป็นชื่อเล่นส่วนตัวที่พวกเขาตั้งให้ยา APTX 4869 หรือเปล่าหรือเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกันที่พวกเขากำลังพัฒนาไปควบคู่ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนเป็นไปได้ว่าจะเชื่อมโยงกันนะแต่ที่แน่ๆเลยคำว่า Silver Bullet คำนี้เป็นชื่อที่เบลมอสใช้เรียกโคนันเป็นชื่อเล่นและนั่นอาจเป็นการสื่อว่าโคนันโดนยาตัวนี้เข้าไป ข้อมูลต่างๆที่เป็นความลับจึงยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเพราะฉะนั้นครับโคนันยังต้องมีภารกิจต้องตามสืบกลุ่มองค์กรชุดดำกันต่อไปอีกเราก็จะได้ดูโคนันกันต่อไปอีกยังไม่จบง่ายๆนะฮะเอาละครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาเล่าให้ฟังกันเกี่ยวกับยา APTX 4869 ที่เรียกได้ว่าเป็นต้นเหตุทั้งหมดให้เกิดเรื่องโคนันขึ้นมาเลยก็ว่าได้และทำให้ตัวเอกของเราเนี่ยได้กลายเป็นเด็กอีกครั้งก็เป็นตามข้อมูลที่หามาได้ทั้งหมดนะฮะมีประมาณเท่านี้แต่จริงๆแล้วถ้าโคนันมีต่อไปข้อมูลเกี่ยวกับตัวยาก็น่าจะเปิดเผยในเนื้อเรื่องออกมาเรื่อยๆครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องตื้นเต็มไปหมดครับกับยาตัวนี้ที่ชื่อว่า APTX 4869 นี่เป็น detail ของตัวยาส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวละครเนี่ยรอชมกันในคลิปต่อๆไปนะของช่อง Watch Them All คือช่องเราก็มีการ์ตูนอยู่เยอะแยะมากมายนะครับก็จะแยกไว้เป็น playlist ให้รับชมแล้วกันแฟนๆสำหรับเรื่องนั้นจะได้หาชมกันง่ายๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราครับและกดติดตามเพื่อรับชมในคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ